ไอ้หัวออสเนี่ยร้องเพลงวะ
มันไม่มีเตรียมไฟเหรอวะไฟ
มาเมาเนี่ยเป้ ทำอะไรเฮียได้วะให้นะ แก้วนี้เฮียไม่กินเลยเนี่ย
เดี๋ยวทำที่อะไรเนี่ยไอ้นี่โควต้าใครเนี่ย
ตายย้อย
ย้อยโควต้ามึงไงสัตว์
ขอตายเฮียไม่แดกแล้ว
เดี๋ยวจะรู้ความจริง
โยกไปหน่อยเพื่อน
หมดแล้วเหรอวะ ไอ้ลงไปยังกูอ่ะ หมดแล้วหมดยัง
เดี๋ยวกินหมดอ่ะ
กูยังไม่แดกอ่ะ
กูแดกหมดแล้ว
ไม่ลองว่ะ
เส้นทางที่ไกลมีใครสักคนไหมมองเห็น
ได้ ดิ
กูบอกแล้วจะใส่กูไม่ใช่กูเหี้ย
อะไรอ่ะ
ไปดูไหน
ติ่งมาก
ไหนอะเปลือกมันนะ แต่ต่างเหมือนกัน
แดกเองครับ นี่ดีกว่า
อะไรอ่ะเยกพ่อมึงอ่ะไม่ใช่ละเมียกู
เอาย้อยจานอ่ะย้อย
เฮ้ย
เออย้อย
ร้อยคนงอแงอ่ะ
เออเออเด็กว่ะโอ้
ไม่ได้ดิเฮ้ย ล้างมือไงไอ้ไอ้แม่ลงไปในแก้วล้างมือยัง
ไปจกดาบไปจกดาบดิ
คนกินยังไม่พูดนั่งสองคนอยู่ตรงนี้สัตว์
เออ
เฮียไม่ชอบนะย้อยทำอย่างนี้อ่ะ แกให้บอกเลยสัตว์บ้า
เฮ้ย
ลงคนซื้อเลยไหม ไป จะพูดเหรอ
หมดได้เนี่ย
ไม่เอา
มันจะแก้วครึ่งแก้วครึ่งแก้วไหม
เฮียก็หลอนเลยสัตว์
แก้วมาดิ
เฮียของจริง
โอ้ยเดี๋ยวอ้วนเพื่อน
เฮียของจริงเฮียดูแลหุ่นอยู่
พ่อมึงอะแดก
มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ชัดเจน
กระมังนั้นลองนานเหรอ
ตอนนั้นแต่ตามมือ จะทำอันนั้นเป็นเมื่อก่อนโดนแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มโตเริ่มไม่ได้แล้วไม่ควร ผมงานไม่ได้งานสัตว์
ไอ้ทำข้างพี่แหลมดีกว่า
ที่อะไร
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
ทำไงวะ ว่าติดว่าติดยาวเนี่ย
ไอ้นี่แหลม
ว่าติดยาวเนี่ย รอดอ
แบบ
เกมไหนบอกคิดได้แล้วไงสัสเฮ้ย
ตีรูปเขา รูปมันบอกพี่ว่าติดยาวเนี่ย
อ๋อถ้าเราเราหาจริงไอ้สัตว์ เอ๊ะรถเราอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หาแต่เก้าอี้เลยเนี่ย เฮ้ย เกียงซ้ายดิเกียงซ้ายดิ
ไอ้ไอ้
นี่แม่ง ไม่ค่อยถ่ายกล้องอ่ะเกียงซ้ายดิเกียงซ้ายดิ
โคตรหาย
เฮ้ยไม่หัวเราะไม่หัวเราะเราไม่อยู่เราไม่อยู่เงี้ย
ไปกล้องไม่ก็ตามไอ้เหี้ยเออเกียงทำเหี้ยวะ วายพวกมึงต้องหัวเราะแต่พวกมึงก็เป็นไอ้เหี้ยควาย
ไอ้นี่ไม่หาปืนเลย
ได้ไม่ได้เหี้ยของอยู่เว้ย อย่างเงี้ย โดนต้นฉบับนี้ เราออกตามไปแบบเป็นเล่นเหมือนเต้นอ่ะ โคตรยาวเลย
เฮ้ย
จำได้เลย โอ้แบบตอนตอนนั้นก็โคตรเหงื่อเหงื่อเหงื่อแตกเลยเหี้ยแล้วแบบ
เออเนี่ยคือวิ่งเสร็จอ่ะวิ่งเสร็จขึ้นมาถ่ายรูปยัง
ไม่ถ่ายรูปอ่ะ เกียงซ้ายดิแม่งอย่างนี้เลย
เล่นบ่อย
ไอ้โยมไอ้โยม
แท็กท่าแท็กท่าซามูไรแต่ซามูไรเลยว่าในเป๋อะ
ฮะ
ตาที่จะหล่นแล้วไอ้เหี้ย
ไหนวะไอ้เหี้ย กี่ปีถึงได้วะ
ไอ้โหถ้าเล่นมันกูไม่ให้ลูกดูแน่นอนเลยสัตว์
ให้ลูกดูเนี่ยพ่อติดยา
ไอ้เหี้ยลูกถามเลยพ่อติดยาเลยช่วงเนี้ย หาจริงไอ้เหี้ย
หน้าโคตรแหลมเลย
หาทุกคนอ่ะแบบขอบตาดำๆแล้วปากซีดๆอ่ะ <laughs>
เฮ้ยหน้าหน้ากูไม่หาหน้าหน้ากูหล่อมาก
ปากซีดๆแล้วดวงขอบตาแบบคล้ำๆอ่ะถ่าย
เจ๊ขอรอบเจ๊
ไม่ค่อยเร็วไอ้เหี้ย
หน้ากูแม่งหล่อมาก
เก๋าไอ้ นั่งเหลือง
หน้าอยู่เนี่ย
อ่ะเงียบ
เรียกพี่แหลมเหรอครับ
ไอ้ยิกแบตจะหมดอ่ะ
ยิก
เฮ้ยน้ำไม่น้ำไม่ชอบนะแบตหมดอ่ะ
เป้เครื่องไหม
เรียกพี่แหลมเหรอ
อยู่นู่นตลอดอ่ะ
เปิดเพลงเป้ก่อน
ถังเนี่ย
เอ้ยไปกินหมด
ไปมาดิหมดแก้ว
แล้วแก้วเองสัตว์
ได้ป่ะบอกกูแม่ขอเอส
มาดิมา
จะแบบไฟ
ยิก
เอ้ย
อย่างนี้นะ
แก้วไตเล็กเกี่ยวกับคุยพี่ ไม่คุยเด็กข้ามือเกินไปคุยกูนี่มาได้หมดแล้ว
ถ่ายหาป้าเหรอ
แก้วนึงแบบ
เฮ้ยขอเพลงโค้ดได้วะ
ตีลังกาด้วย กล้องตีลังกาเนี่ย
เพื่ออะไรวะ
เฮ้ยเปิดเพลงนี้น้ำไม่ชอบเนี่ย
เอาใหม่ฮะคิวตบนะ
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน
เพลง
เพลงอะไรไม่มีเพลงอะไรเลย
เอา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 
เพื่ออีกเพื่ออีกเฮีย
เอาดูต่อไปเลย
เฮียเปิดเพลง
พี่อ่านไม่ออก
เห็นไหมอ่ะปกเห็นไหมอ่ะ
สายอะไรอยู่กัน
ไปเลยไปเลย
เอายังไงเอายังเอาพร้อมแล้วบอกอ่ะ
แฟนเพลงเขาไม่เอา
กูเหรอ พร้อมบอก
พอพอพออย่าไปดูอย่าไปดู
ข้างล่างเปิดแต่เพลงภาษาไทยพอ
อย่าไปดูอย่าไปดู
โทนอ่ะโทนสระโออ่ะอยู่ข้างล่าง ยามลังคึก
ไม่โทรมาครับ
มาดิมาดิ
อยากคุย
เฮ้ยสุดท้ายแล้ว
สวัสดีครับ
ว่าไม่คุ้มไม่เหี้ย
ผมเหี้ยมึงนอนนี่อยู่แล้ว
ว่ามันเละเจ็บแบบกินอะไรไม่อร่อยเลยเหี้ย
โอ้ยยงกาเจ็ดหนอน
ไอ้เนี่ยหมูดองหมูพอแล้ว
เดี๋ยว
มาก็เมาไอ้เหี้ย
ไอ้ตรงนี้กูเป็นแผลมา
แม่งกูไอ้สัตว์
เดี๋ยวไอ้ใหญ่อะ
น้าเหลือ
แอบเลย
น้าเหลือ
แอบมีออนแอบ
แอบแอบเอายังไง มาดูพี่หน่อยได้ข่าวว่าเก่ง
เป็นไงเฮียเพลงนี้
ได้อยู่
เฮียเฮีย
ยังไงยังไง
ไม่เป็นไรเนี่ยหนาวเหรอหนาวเหรอว่าไม่สบายแล้ว
ทางเลยทาง
เพลงไม่ข่าว
นี่นี่ท่ายอมหาอุปกรณ์ก่อน
ไม่มีหรอ
หมดแล้วหมด
เร็วอ่ะ
ยังไง
สิงโตน้ำร่องมาแล้วไอ้เหี้ย สิงโตน้ำร่องเลย
ไม่เอาลุงไม่ยอม
มาดิ
แป๊บกลับไปนอน
ตุ้นที่ไหนมันยอมอ่ะ
ค้างเหี้ยอะไรมึงไม่รอกูอ่ะ
ไอ้ไอ้เอาท่าดิไอ้ไอ้ท่ายัดหาดิไอ้ ยัดหา
ได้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 
เฮ้ยอันนี้เขาไม่ใช่ยัดหาด้วยยัดล็อกแปดไอ้สัตว์
อย่าลงแปดอย่าลงแปด
ยัดล็อกแปดยัดล็อกแปด
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ยัดเลยนะ
ยัดล็อกแปด
ตัดเรื่องบอลแปดปะล่ะ
ถ่ายเลย
มันมีพื้นที่ที่กูโชว์ท่าเด็ดไหมเนี่ย
ผมว่าไอ้ที่ส่งไป
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บแป๊บมาเลยปุ๊บปั๊บทำบุญตั้งแต่ใดหนอที่ได้ลงหอกับแม่ก๋วยจั๊บฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลวงน้องอย่ากลัวพี่จะไม่รับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไม่รับให้น้องรอแป๊บ
เพลงคนตีด้วย
เฮ้ย ตายมันเนี่ย ตาย เรือไอ้นี่เลยเนี่ย
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล คอย take care ไม่ต้องบอกใคร
ถ่ายเลยไอ้
ลงเรือไปเรือล่องใต้
อ่านไหมวะ
ตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูจะมีพี่ก็จะแค่
ใจแรกเลย
ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย และสัตว์กัดต่อยพี่ก็ไม่ละเลย
นี่โดนอะไร
แม่เอ๋ยเชื่อใจพี่แมงวันหรือแมงวีพี่ไม่มีให้มาบอกสุขใดเท่าใครจะเอาเมื่อเรามีเรา
ไอ้เก็บไว้ถ่ายตอน
ความจริงที่ฉันยังเจอฉัน